สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาผัดหอยลายใบโหระพากันนะครับ อ่าใส่น้ำมันไปก่อนเลย หอยลายเราต้องแบะพยายามแบะออกให้หมดนะ พอล้างพวกโคลนพวกอะไรนี่คือเทคนิคเลยนะ ถ้าเราไม่แบะให้หมดเนี่ยหรือเราไม่มั่นใจว่ามันสะอาดพอเนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นโคลนแล้วเหม็นที่หลังนะครับ เราต้องแบะอย่างนี้ให้หมดนะ ให้อ้าให้หมดล้างทีละตัวเลยอะ ผัดก่อนเลยให้หอมนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยนะ เทคนิคการใส่เครื่องปรุงก่อนคือให้มันละลายไง อันนี้น้ำตาลนะครับ น้ำตาลนิดเดียวพอนะ อ่า อันนี้ผงปรุงรส นะครับ รสดี อ่า ซีอิ๊วดำนิดเดียวแล้วแต่งสี นะครับ น้ำมันหอยนะครับ นิดเดียวพอ อ่า ต่อไปผมจะใส่น้ำมันพริกเผาด้วยนะ เพื่อแต่งนิดนึงนะครับผม แต่งสีนิดนึง แล้วก็ผัดนะครับผม เราก็จะใส่ น้ำล้างครกลงไปด้วย คือเราจะต้องต้องแต่งน้ำมันก่อนนะ เพราะหอยมันจะซึมไปเลย ส่วนมากเทคนิคผมจะทำแบบนี้นะ แต่งน้ำก่อนว่าผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะแห้งลงไปเองนะครับ อ่าน้ำปลานิดนึงพอแล้วลองชิมรสดูนะฮะ โอเคไหม น้ำปลาอีกหน่อยครับ ผัดไปเลยให้หอมๆพอเราเริ่มได้แล้วเนี่ย เราก็ใส่หอยลงไปนะ อ่า ใส่ลงไป ถ้ามันดูแห้งๆเราจะเติมน้ำไปหน่อยนึงนะ อืม ผัดนะเราเราเราจะต้องปิดฝาให้อบก่อนนะ ให้หอยเนี่ยเขาอบ ครับ อ่า เดี๋ยวเราก็ครู่หนึ่งอ่า ต่อไปขั้นตอนต่อไปพอเริ่มอบดีแล้วเนี่ย เราจะใส่ใบโหระพาที่หลังนะ ให้อบให้ปากอ้าเลยครับผม อ่า ใส่ลงไปเลย นี่คือเทคนิคนะ ไม่ต้องคนอย่าเพิ่งคน ให้กลิ่นใบโหระพามาอัดลงไปข้างล่างก่อน ปิดฝาอีกทีนึง ไม่ต้องนาน เทคนิคนี้เอาไปใช้ได้ ให้กลิ่นเนี่ย มันอัดลงไป แล้วค่อยผัดรวมกัน เหมือนกันครับ เทคนิคเดียวกันกับพวกผัดกะเพราแต่ผัดกะเพรามันไฟไฟแรงอยู่แล้วไง ฟู่ฟู่ตลอด แป๊บหนึ่งนะ ให้กลิ่นมันอัดลงไปแล้วค่อยคน มันจะได้กลิ่น ของใบโหระพาเนี่ยมันแทรกลงไปในตัวหอย ให้ได้มากที่สุดนะครับผม อันนี้คือเทคนิคเลย แต่บางคนก็ไม่ใช้ก็ได้ผัดเลยก็ได้ มันก็จะเหี่ยวๆแกนๆไปแบบนั้นแหละ แต่ถ้าอย่างเงี้ยมีพอมีเวลาทำอ่ะ มันจะอบกลิ่นดีกว่า เหมือนเรานึ่งหอยแมลงภู่อ่ะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใช่ไหมนึ่งปลานึ่งอะไรอ่ะกลิ่นมันจะดันขึ้นมาหอมๆอ่านี่เป็นไงสลดแล้วคลุกเลย ดูนะครับ เป็นไงน้ำแห้งไหม แห้งแล้วพอดีพอดี เออเป็นไง ตักใส่ถ้วยเลย พูนเลยเนี่ย แบบพูนเลยจุกๆเลยครับ อืมหอยอ้าหมดนะเทคนิคต้องล้างทีละตัวนะหอยอะ ผมเคยแล้ว คือมักง่ายไงสับเท่าไง ที่ดิน